สวัสดีครับ ร้านศราวุธ เซียงกงนะครับ วันนี้เรา จะไปมอบรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราก็เดินทางมา ตั้งแต่ตีห้ากว่าๆนะครับ ออกจากกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อจะไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถคันข้างหน้านี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ขอบคุณสำหรับลูกค้าที่มา ปิดรายการขายของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี และผู้เข้ามาชม ช่องศราวุธ เซียงกงของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ ถ้ามีรถบัสเข้ามาใหม่ หรือยังไงเราก็จะลง ปล่อยลงคลิปนะครับ เป็นรถบัสพัดลมนะครับ สิบเอ็ดเมตรห้าสิบ อีซูซุ สองร้อยสิบนะครับ สวยงามมากจริงๆคันข้างหน้าที่ประกบนี่นะครับ เราก็เดินทางโน่นมาจากกาฬสินธุ์นะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ไปปิดการขายสำหรับรถคันนี้นะครับ ตอนนี้การเดินทางของเราก็ใกล้จะถึง บ้านลูกค้าที่มาปิดการขายรถบัสให้เราแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วที่บุรีรัมย์นะครับ สำหรับรถคันนี้เป็นรถปิดการขายนะครับ คือลูกค้าได้มาปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้าชม ช่อง YouTube ของเราศราวุธ เซียงกงอยู่ก็ ขออภัยด้วยนะครับรถคันนี้ปิดการขายเรียบร้อยนะครับ ถ้ามีรถเข้ามาใหม่เราจะนำเสนอลงคลิปให้ท่านได้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงเรียบร้อยนะครับ ได้มาถึงที่ บ้านลูกค้าที่ไปปิดการขายให้เรานะครับ ตอนนี้ได้มาถึงแล้วนะครับถึงที่หมายแล้ว สำหรับ บ้านลูกค้า ที่มาซื้อรถบัสคันนี้นะครับ ตามไปดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ ว่าจะให้จอดตรงไหน บรรยากาศการส่งมอบรถบัสนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าจริงๆนะครับ ที่ ปิดการขายให้เรานะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่รับซื้อข้าว ซื้อไม้ต่างๆนะครับ เป็นโรง เป็นโรงรับซื้อไม้ยูคาไม้อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้โซเฟอร์เรากำลังหาที่จอดอยู่นะครับหาที่จอดอยู่ หาที่จอด
ผมเคยแรงผ่านตัว
ตอนนี้ลูกค้าก็สำรวจดูรถนะครับ
ครับ
อ่า ท่านลูกค้าก็สำรวจดูรถ
ผมแลนผ่านมาเรื่อยอยู่
อืมเกียร์กับแบบเดียวกันกับทั่วไปแบบไหนแบบหกล้อบ่
กำลังสอบถามกำลังสอบถามโซเฟอร์อยู่ครับว่า
จะ เกียร์ถอยมา
ขับจังใดยังไง
ทั้งที่ครับ
ดึงขึ้นลง
การส่งมอบรถนะครับ
ยู่ขึ้น
ดึงขึ้นเกียร์ถอยโยกขึ้น
ครับ เกียร์ถอยมามาหอมาถึงแล้ว ยู่ขึ้น
อืม
นอกนั้นก็คือเกาเบิด
นอกนั้นอืมคือจะ
ครับตัวนี้ก็เป็นไฟ
อันนี้ก็ไล่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับหนึ่งทั้งนี้
เอาหนึ่งทั้งนี้ดิ
ครับหนึ่งกับถอยอยู่ที่กันครับ
เอาหนึ่งก็ถอยที่กันโยกขึ้นมาคือกัน
สังเกตเรื่องง่ายๆครับ สังเกตง่ายๆรถอ่าถ้ามีเกียร์ถอยบนใดเกียร์ขึ้นอยู่บนนั้น
เออ
สังเกตง่ายๆเลย ผมจะเป็นไฟ เรื่องกันเลยครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
บรรยากาศ การมอบรถนะครับบัสนะครับ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ปิดการขายให้เรานะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถ เข้ามาแล้วก็จะ รีวิวแล้วก็เข้าในช่อง YouTube ศราวุธ เซียงกงให้นะครับสำหรับลูกค้าต้องการรถบัสนะครับ ที่ไปใช้งาน ต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นการมอบรถบัส ให้สำหรับลูกค้านะครับ